ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คืนวันเสาร์ที่ 18 กันยายน มีแข่งกันแค่ 2 คู่นะครับ พรีเมียร์ลีกวันนี้มีแข่งขันอยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอล 0-3 อีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮม 1-0 มาดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันนะครับ อาร์เซนอลก็กลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนะครับ เตะ 7 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 2 แมนซิตี้ 7 นัดมี 17 คะแนน อันดับที่ 3 สเปอร์ 7 นัดมี 17 คะแนน อันดับที่ 4 ไบรตัน 6 นัดมี 13 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางนะครับ อันดับที่ 17 วูฟแฮมตัน 7 นัดมี 6 คะแนน อันดับที่ 18 เวสต์แฮม 7 นัดมี 4 คะแนน อันดับที่ 19 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 7 นัดมี 4 คะแนน อันดับสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้ 7 นัดมี 1 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีกนะครับ ประจวบเปิดบ้านเสมอกับ BGPU 2-2 แบงคอกเสมอกับราชบุรี 0-0 ลำปางแพ้ให้กับสุโขทัย 0-1 หนองบัวพิชแพ้เสมอให้กับการท่าเรือ 0-0 มาดูอันดับคะแนนกันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 ชลบุรี FC แข่ง 6 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 2 แบงคอกแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 3 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 4 ราชบุรี FC แข่ง 6 นัดมี 14 คะแนน โซนท้ายตารางลำพูนวอริเออร์แข่ง 6 นัดมี 2 คะแนน อันดับที่ 15 BEC เทโรแข่ง 4 นัดมี 1 คะแนน อันดับสุดท้ายหนองบัวพิชแข่ง 6 นัดมี 1 คะแนน ผลการแข่งขันฟุตบอลเจลีกนะครับ โยโกฮาม่า เอฟมารินอสเสมอกับคอนซาโลซัปโปโร 0-0 วิสเซลโกเบ ชนะกัมบะโอซาก้า 2-1 FC โตเกียวชนะโตเกียวชังก้า 2-0 ส่วนตารางคะแนนเจลีกตามนี้เลยนะครับ